สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนหมื่นตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับEP นี้แม้ไปเจออยู่คอนเทนต์หนึ่งครับเขาก็สื่อสารกันแนวว่าแหมภาครัฐลาวเนี่ยสลาดส่องใสอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ <laughs> โอ้โห ในขณะที่ รัฐบาลไทยเนี่ยฉลาดสู้เขาไม่ได้นะครับไอแอดมึนไม่ได้สนใจในเนื้อหาสาระหรอกนะครับที่สนใจก็คือคอมเมนต์นะครับอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงกราบขออภัยจริงๆนะครับต้องลบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนถ้าสายจิกกัดแหมบันเทิงเอามันนะครับแอดมินก็จะคิดซะว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะรั่วนะครับมันสิเป็นแนวไหน <laughs> ความคิดเห็นที่หนึ่งพรรครัฐลาวบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายแต่เรามีรถไฟความเร็วสูงก่อนประเทศไทยและแรงงานของเราได้ค่าแรงเท่ากัน <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโปนอันนี้ก็จริงอย่างเขาว่านั่นแหละครับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องแรงงานนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ประเทศเราประหลาดมากเลยครับรับแรงงานต่างด้าวมาก็แปลกประหลาดครับถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ให้ค่าแรงขนาดนี้นะครับเขาก็ประเมินจากค่าครองชีพของประเทศนู้นนั่นแหละครับเพื่อนๆแล้วเขาก็อาจจะบวกสมทบเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับเพื่อนไม่อย่างนั้นนะต่างด้าวล้นบ้านล้นเมืองมันก็ขนเงินออกนอกประเทศและเศรษฐกิจเราก็ไม่ดีนะครับความคิดเห็นที่สองซาวลาวบ่ต้องเฮียนสูงแต่ซาวลาวสลาดกัวซาวไทยเพราะนายจ้างในประเทศไทยชอบใช้แรงงานซาวลาว <laughs> โอ้โห ไอ้งามไส้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับทำไมต้องบอกแบบนี้ล่ะครับเพื่อนอ้าวก็แหมนายจ้างมันได้ผลประโยชน์นะครับนอกจากจะหลบเลี่ยงภาษีนะครับหักค่าหัวคิวโอ้หลายอย่างมากมายมหาศาลนะครับและไอ้ส่วนข้าราชการและก็ไอ้นักการเมืองบางกลุ่มที่ไปแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นะครับสุดท้ายก็ไอ้คนพวกนี้แหละครับแหมคือแหล่งทำลายเศรษฐกิจของประเทศเราชั้นดีเพราะอะไรล่ะครับก็มันขนเงินขนทองส่งกลับบ้านนะครับโอ้โหเห็นมาโชว์อวดกันนักกันหนาว่าโอ้ยเนี่ยทำงานเมืองไทยได้เงินต้องเป็น10 ล้านกีบเดือนเดียว <laughs> โอ้โห ไอ้คนไทยหน้าโง่บางคนไม่รู้ไปสนับสนุนช่องมันเฉยเลยนะครับสุดท้ายมันได้เงินยังไม่พอนะครับเพื่อนมันยังไปชักชวนคนในบ้านมันเมืองมันเนี่ยอพยพเข้ามาเพื่อถล่มเศรษฐกิจของเรามันก็ไปเข้าทางไอ้นายทุนนักการเมืองข้าราชการบางคนนี่ครับที่แสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานต่างด้าวนะครับดังนั้นก็ฝากคนไทยที่ฉลาดที่รักชาตินะครับไม่ต้องไปสนับสนุนในคอนเทนต์แบบนี้เป็นไปได้ปัดทิ้งไปเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาปนหรือไม่ต้องแนะนำนะครับ
ความคิดเห็นที่ 3 ขอบคุณพรรครัฐสลาดส่องใส คนไทยอิสาประชาธิปไตยในสปป.ลาว
โอ้โห ไอ้ปัญญาอ่อนนะครับพวกมึงเป็นคอมมิวนิสต์นะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับนี่กูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ความคิดเห็นที่ 4 ซาวลาวอยู่เฮือนบ่ต้องใช้เงินจักกีบแต่ถ้าเป็นซาวไทยค่อยฮับประกันว่าอดตาย
โอ้โหไอ้งามไส้ก็มึงไม่มีเงินใช้ไงมึงถึงต้องจุดตะเกียงกันน่ะคนไทยเขาหาเงินได้นะครับแหมเก็บผักเก็บปลาเก็บปูมาค้ามาขายเนี่ยก็มีเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟกันแล้วโอ้หรือรับจ้างเนี่ยโอ้งานมีให้ทำเยอะแยะไม่งั้นซาวลาวอ่ะเขาจะแห่กันมาหาเงินหาทองหรือยังไงล่ะครับ โอ้โห น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้นักโทษโกงชาติ
ความคิดเห็นที่ 5 ภาครัฐไทยบริหารแทบตายเป็นได้แค่ประเทศกำลังพัฒนาส่วนพรรครัฐลาวสลาดส่องใสกัวกำลังจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
โอ้โห หนักเลยกูข่าวนี้นะครับโอ้ตายแล้วนะครับน้ำตากูจะรั่วนะครับนี่มึงยังกันดานอยู่เลยนะครับโอ้โหเลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับเพื่อนไม่ออกมาดูประเทศบ้านอื่นเมืองอื่นเขานะครับตายแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอาไม่เป็นไร ก็ดีใจด้วยนะครับที่กำลังจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับโอ้ตายแล้วหนักเลยกูข่าวนี้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้ว่าวขี้โม
ความคิดเห็นที่ 6 สปป.ลาวทุกมือนี้มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงโรงไฟฟ้าหลายถ้าลาวบ่ส่งไฟฟ้าให้ประเทศไทยพวกเจ้าลำบากเด้อ
โอ้โห ไม่ส่งก็ดีเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้มันไปเซ็นบ้าบอคอแตกอะไรตั้งหลายกำลังกิโลวัตต์นะครับเพื่อนกี่พันกิโลวัตต์ไม่รู้ก็ช่างหัวมันแล้วครับสุดท้ายคนไทยต้องมาใช้ค่าไฟแพงนะครับ โอ้โห ไอ้พวกประชาธิปไตยก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับทำไมคนลาวเนี่ยเขาถึงเข้าใจว่ารัฐบาลเราเนี่ยนะครับโอ้โหสลาดส่องใสสู้รัฐบาลลาวไม่ได้นะครับ
แต่หารู้ไหมว่าไอ้รัฐบาลประชาธิปไตยของประเทศเรานี่แหละครับเพื่อนๆไปเอื้อผลประโยชน์ให้กลุ่มทุนบางกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห ก็สมน้ำหน้าให้สาวลาวเนี่ยเขาดูถูกมันอย่างนี้แหละครับแหมตายแล้วน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้ว่าวขี้โม
<laughs> ความคิดเห็นที่ 7 คนลาวขี่รถเก๋งคนไทยใช้บริการขนส่งสาธารณะ เบิ่งก็หูพักรัฐผู้ใดสลาดกลัวกัน <laughs> โอ้โห ไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอนมันก็ต้องดูนะครับว่าคุณมีรถเก๋งรถยนต์เนี่ยปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ต่อประชากรนะครับส่วนคนไทยเนี่ยบอกตรงๆมีกันเกือบทุกบ้านนะครับแล้วก็หลายบ้านด้วยนะครับที่มีเกิน1คันนะครับ <laughs> โอ้โห ขี้เกียจจะอธิบายเพื่อนๆปล่อยให้เขาเป็นอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วว่าอะไรล่ะครับเอาไอแอดมึนแล้วก็ไอเด็กเมื่อวันซืนอย่างไอเป๋อไอปอกเนี่ยจะได้มีคอนเทนต์เอาไว้คอยมาเล่นสนุกกับกวนมึนตัวยงนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับห้วยมันสิเป็นแนวไหน <laughs> ความคิดเห็นที่ 8 ถ้าบ่มีคนลาวไปเฮ็ดเวียกให้ไทยบ่พัฒนาเด้อคนไทยต้องสำนึกบุญคุณคนลาว <laughs> โอ้โห กูจะบ้านะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาก็พวกมันนะอยากได้เงินได้ทองไปส่งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไงครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็อยากได้เงินไปซื้อบ้านซื้อรถมันถึงข้ามมาทำงานในประเทศไทยนะครับในอดีตเนี่ยเราไม่มีแรงงานต่างด้าวประเทศเราก็พัฒนาบ้านเมืองเจริญเติบโตรุดหน้าขึ้นมาได้ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยมาสร้างปัญหาให้กับคนในชาติบ้านเมืองเราแล้วก็มาสร้างความชิบหายให้กับเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับ <laughs> โอ้โห กูต้องสำนึกบุญคุณอะไรของพวกมึงว่าโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้ EP นี้แอดมินกราบขอบพระคุณมากนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหห้วยมันสิเป็นแนวไหน
ไปร้องเพลงดีกว่าเจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาโท ไอโลตาปอน